ในโลกของฟุตบอลที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ความคาดหวังและแรงกดดันมักจะมีบางช่วงเวลาที่ทำให้ผู้คนทั้งประเทศต้องหันมามองด้วยความตื่นเต้น ความสงสัยและความศรัทธาในเวลาเดียวกันและหนึ่งในเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่ากำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับวงการฟุตบอลไทยในตอนนี้ คือเรื่องของมาซาทาดะ อิชิอิชายผู้ที่แฟนบอลไทยต่างขนานนามว่าเป็นโค้ชผู้จริงใจที่สุดเท่าที่ทีมชาติไทยเคยมี ความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการทำงานของเขาเริ่มถูกเปิดเผยทีละน้อย และเมื่อความจริงเริ่มปรากฏเสียงฮือฮาเสียงขนลุกและเสียงปรบมือก็ดังกึกก้องในหัวใจของแฟนบอลทั่วประเทศ อิชิอิไม่ใช่ชื่อใหม่ในวงการฟุตบอลเอเชีย เขาคือกุนซือชาวญี่ปุ่นที่ผ่านสนามมานับไม่ถ้วน มีทั้งประสบการณ์ในลีกบ้านเกิดและในระดับเอเชีย แต่สิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นเหนือใครคือ ทัศนคติและความเข้าใจมนุษย์ เขาไม่เคยปฏิบัติกับนักเตะในฐานะเครื่องมือ เขามองทุกคนเป็นคนเป็นลูกทีมเป็นครอบครัว และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้ามารับงานคุมทีมชาติไทย เสียงตอบรับถึงได้ดีเกินคาดเขาไม่พูดเยอะเขาไม่โฆษณาตัวเอง แต่สิ่งที่เขาทำคือการลงมือพิสูจน์ให้เห็นด้วยผลงานจริง เบื้องหลังการยิ้มอ่อนโยนของชายชาวญี่ปุ่นผู้นี้คือความเข้มงวดที่เต็มไปด้วยเหตุผล เขาไม่ใช่โค้ชที่ดุดันแบบไร้ทิศทาง แต่เขาเข้มงวดเพราะต้องการให้ทุกคนเข้าใจในสิ่งที่เรียกว่าทีมเวิร์กสำหรับเขาฟุตบอลคือภาษาสากลที่ไม่ต้องแปล แต่ต้องเข้าใจหัวใจของมันเขาเชื่อว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากคนใดคนหนึ่ง แต่เกิดจากการที่ทุกคนเล่นด้วยความเข้าใจและเคารพซึ่งกันและกัน เมื่อข่าวออกมาว่าอิชิอิได้รับตำแหน่งคุมทีม BG Pathum United หลายคนแอบคิดในใจว่าหรือว่านี่จะเป็นการปิดฉากหน้าที่ของเขาในทีมชาติไทย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้าม เพราะแทนที่เขาจะหันหลังให้เขากลับใช้โอกาสนั้นเป็นอีกเวทีหนึ่งในการพัฒนาฟุตบอลไทยทั้งระบบ บีจีไม่ใช่แค่สโมสรที่เขามาเพื่อสร้างชื่อเสียง แต่คือพื้นที่ทดลองทางความคิดที่เขาจะใช้เพื่อยกระดับมาตรฐานของฟุตบอลไทยโดยรวม อิชิอิรู้ดีว่าการพัฒนาทีมชาติไม่ได้เกิดจากการฝึกซ้อมแค่ในทีมชาติ แต่ต้องเริ่มตั้งแต่ระดับสโมสร การที่นักเตะไทยได้เล่นในระบบที่เข้มข้นและมีมาตรฐานสูงในสโมสร จะส่งผลโดยตรงต่อทีมชาตินี่คือแนวคิดแบบญี่ปุ่นที่เขานำมาต่อยอด เขาเชื่อว่าการสร้างทีมชาติที่แข็งแกร่งต้องมาจากการสร้างสโมสรที่มีรากฐานแข็งแรง เมื่อทุกทีมใน Thai League เล่นด้วยแนวคิดเดียวกัน มีมาตรฐานที่ดีขึ้นนักเตะที่ถูกเรียกติดทีมชาติย่อมพร้อมทั้งกายและใจ หลายคนอาจไม่รู้ว่าเบื้องหลังการทำงานของเขา อิชิอิได้ส่งทีมงานและผู้ช่วยไปดูฟอร์มของนักเตะไทยในทุกระดับ ตั้งแต่ลีกสูงสุดจนถึงลีกเล็กๆ เขาเชื่อว่าความสามารถไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในทีมใหญ่ บางครั้งอัจฉริยะอาจซ่อนตัวอยู่ในสนามที่ไม่มีสื่อมวลชน ไม่มีผู้ชมมากมายแต่เต็มไปด้วยความฝันของเด็กหนุ่มที่อยากเป็นตัวแทนของชาติ เขาไม่เคยดูถูกใครและไม่เคยเลือกนักเตะเพราะชื่อเสียง ทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของความสามารถและความพยายาม สิ่งที่ทำให้ผู้คนรู้สึกขนลุกคือความทุ่มเทของเขาในระดับที่เกินกว่าหน้าที่ เมื่อมีเวลาว่างจากการซ้อมเขามักเดินทางไปชมการแข่งขันในลีกต่างๆด้วยตัวเองไม่ใช่เพราะต้องการเป็นข่าวแต่เพราะอยากเห็นด้วยตาเขาอยากรู้ว่านักเตะไทยคิดอย่างไร เล่นอย่างไรและต้องการอะไรเขามักพูดเสมอว่า ผมไม่ได้มาคุมทีมชาติไทยเพื่อให้ทีมชนะในวันนี้ ผมมาเพื่อให้ฟุตบอลไทยชนะในอนาคต คำพูดนี้อาจฟังดูเรียบง่ายแต่เมื่อได้เห็นสิ่งที่เขาทำมันคือคำพูดที่มีพลังอย่างแท้จริง เพราะทุกครั้งที่อิชิอิพูดเขาจะทำให้เห็นด้วยการกระทำเขาไม่พูดเพื่อสร้างภาพเขาพูดเพราะเชื่อและเขาทำเพราะรู้ว่านั่นคือทางเดียวที่จะเปลี่ยนแปลงได้ เมื่ออิชิอิได้คุมทีม BG ปทุมยูไนเต็ดสิ่งแรกที่เขาทำคือไม่เปลี่ยนทีมให้ต่างจากเดิมจนหมด เขาเลือกที่จะเข้าใจวัฒนธรรมของทีมก่อน แล้วค่อยๆเติมสิ่งที่ขาดเขามองเห็นว่า BG เป็นทีมที่มีศักยภาพ มีทรัพยากรมีผู้เล่นคุณภาพแต่ยังขาดสิ่งหนึ่งคือ จิตวิญญาณร่วม เขาจึงเริ่มจากการสร้างวัฒนธรรมในห้องแต่งตัว การทำให้ทุกคนรู้สึกว่าอยู่ในครอบครัวเดียวกัน ไม่มีใครใหญ่กว่าใคร ภายใต้การคุมทีมของเขา BG เริ่มกลับมามีจังหวะมีระบบมีความมั่นใจนักเตะเริ่มเล่นด้วยหัวใจและความเข้าใจ ไม่ใช่แค่เล่นเพื่อเงินเดือนหรือสัญญา เขาทำให้ทุกคนเชื่อว่าฟุตบอลไทยสามารถยืนอยู่ในระดับเอเชียได้ ถ้าเรามีวินัยและมีความตั้งใจจริง แฟนบอล BG เริ่มพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อิชิอิไม่ใช่แค่โค้ชแต่คือครู เพราะสิ่งที่เขาสอนมันไม่ใช่แค่แท็กติกในสนาม แต่คือวิธีคิดในการใช้ชีวิตเขาสอนให้นักเตะเข้าใจคำว่า ความรับผิดชอบ เขาบอกเสมอว่าเมื่อคุณใส่เสื้อทีมชาติไทยคุณไม่ได้เล่นเพื่อชื่อของตัวเอง แต่เพื่อคนทั้งประเทศและเมื่อคุณใส่เสื้อของ BG คุณก็ต้องเล่นเพื่อชื่อของทีมและแฟนบอลทุกคน เบื้องหลังความสำเร็จของเขาคือการทำงานอย่างละเอียดในทุกขั้นตอน เขาใช้เวลานานในการศึกษาข้อมูลของนักเตะไทยแต่ละคน เขารู้ว่าใครมีจุดแข็งอะไรใครต้องปรับตรงไหนและใครมีศักยภาพที่จะพัฒนาไปได้ไกลลบว่าที่เป็น เขาไม่ใช่โค้ชที่มองเพียงผลลัพธ์ เขามองกระบวนการทั้งหมดเขาเชื่อว่าถ้ากระบวนการถูกต้อง ผลลัพธ์ที่ดีจะตามมาเอง สิ่งที่ทำให้แฟนบอลขนลุกมากที่สุดคือ เมื่อมีข่าวลือว่าแม้เขาจะคุมทีม BG แต่เขายังแอบช่วยให้คำปรึกษากับทีมชาติไทยอยู่เบื้องหลัง หลายคนอาจมองว่าเป็นแค่ข่าวลือ แต่คนใกล้ชิดยืนยันว่าเขายังติดต่อกับนักเตะทีมชาติหลายคน คอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการฝึกซ้อม การปรับสภาพร่างกายและการเตรียมตัวสำหรับเกมระดับนานาชาติ เขาไม่เคยทิ้งทีมชาติไทยในใจเลยแม้แต่น้อย อิชิอิยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเตะรุ่นใหม่ๆที่กำลังไล่ตามความฝันเขาเชื่อว่าฟุตบอลไทยมีอนาคตถ้าเราสร้างระบบที่ถูกต้อง เขามักบอกว่า ความฝันจะไม่มีวันเกิดขึ้นได้ ถ้าไม่มีการลงมือทำ และเขาก็ทำให้เห็นทุกวันเขาไม่เคยยอมแพ้ ไม่เคยหยุดพัฒนาและไม่เคยหมดศรัทธาในศักยภาพของนักเตะไทย ความลับอีกอย่างที่เพิ่งถูกเปิดเผยคือ เขามีสมุดบันทึกส่วนตัวที่จดรายละเอียดของนักเตะไทยเกือบทุกคนที่เขาเคยเจอ ตั้งแต่การสัมภาษณ์การซ้อมไปจนถึงพฤติกรรมในห้องแต่งตัวเขาใช้เวลาทบทวนข้อมูลเหล่านี้ทุกคืน เพื่อวางแผนว่าจะทำอย่างไรให้แต่ละคนพัฒนาได้เร็วที่สุด ไม่มีใครรู้มาก่อนจนกระทั่งทีมงานใกล้ชิดออกมาเล่าว่า โค้ชอิชิอิมี ไฟ ที่ไม่มีวันดับ ในมุมของแฟนบอลการได้เห็นโค้ชต่างชาติที่ใส่ใจฟุตบอลไทยขนาดนี้ถือเป็นสิ่งที่ทำให้หัวใจพองโต หลายคนพูดตรงกันว่า อิชิอิคือของขวัญที่ฟุตบอลไทยรอคอย เขาไม่ได้มาเพื่อตัวเองเขามาเพื่อสร้างอนาคตให้วงการเขามีความอดทนสูงมาก และไม่เคยโทษนักเตะเวลาแพ้เขามักจะรับผิดชอบด้วยตัวเองและบอกว่าทุกความพ่ายแพ้คือบทเรียน สิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงได้มากที่สุดคือ ทัศนคติของนักเตะไทย ที่เคยถูกมองว่าเล่นตามอารมณ์ไม่สม่ำเสมอและขาดวินัยแต่เมื่ออยู่ภายใต้การดูแลของเขา ทุกอย่างกลับเปลี่ยนไปนักเตะเริ่มตระหนักว่าความสำเร็จไม่ได้มาเพราะโชค แต่เกิดจากการฝึกฝนและความมีระเบียบในทุกวัน เขาทำให้คำว่า ทีมชาติไทย กลับมามีความหมายอีกครั้ง แม้บางช่วงเวลาจะมีข่าวว่าเขาต้องออกจากตำแหน่งทีมชาติไทย แต่แฟนบอลจำนวนมากกลับยังคงเชื่อมั่นในตัวเขา เพราะพวกเขาเห็นสิ่งที่อิชิอิทำมากกว่าคำพูด เขายังคงเป็นที่เคารพของนักเตะทุกคน และทุกครั้งที่เขากลับมาในสนาม ไม่ว่าจะในฐานะโค้ชของ BG หรือทีมชาติ เสียงปรบมือจากแฟนบอลยังคงดังก้อง เขาเคยพูดไว้ในบทสัมภาษณ์หนึ่งว่า ผมอยากเห็นฟุตบอลไทยก้าวไปถึงจุดที่ทุกคนภาคภูมิใจได้ ไม่ใช่แค่ผลงานของทีมชาติแต่คือระบบทั้งหมดตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงทีมใหญ่ คำพูดนั้นทำให้หลายคนรู้ว่าเขาไม่ได้มองฟุตบอลแค่ในมุมการแข่งขัน แต่ในมุมมองขององค์การพัฒนาที่ยั่งยืน เขาเข้าใจว่าความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องใช้เวลา และเขายินดีจะเป็นส่วนหนึ่งของเวลานั้น ทุกครั้งที่เห็นเขายืนอยู่ข้างสนาม ใบหน้าสงบแต่มองเกมอย่างละเอียด แฟนบอลจะรู้สึกถึงพลังบางอย่าง มันไม่ใช่แค่ความมั่นใจแต่มันคือความเชื่อมั่นในสิ่งที่กำลังทำ เขาไม่กลัวความล้มเหลวเพราะรู้ว่าความล้มเหลวคือครูที่ดีที่สุด และทุกก้าวเล็กๆที่ทีมไทยเดินไปภายใต้แนวคิดของเขา คือก้าวที่ใกล้ความสำเร็จเข้าไปอีกนิด สุดท้ายแล้วความลับที่แท้จริงของอิชิอิคือ หัวใจ เขามีหัวใจที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะมองเห็นด้วยตา เขารักฟุตบอลเขารักผู้คนและเขารักประเทศไทยในแบบที่ไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ เขาแสดงออกด้วยการกระทำทุกวันเขาไม่ต้องพูดคำว่าจริงใจเพราะทุกสิ่งที่เขาทำมันคือคำตอบอยู่แล้ว เมื่อเวลาผ่านไปไม่ว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งไหนจะคุมทีมชาติไทยหรือ BG หรือแม้แต่ไปอยู่ที่อื่นแต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้ให้วงการฟุตบอลไทยจะไม่มีวันหายไป เขาทิ้งแนวคิดทิ้งระบบทิ้งแรงบันดาลใจและทิ้งความเชื่อว่าฟุตบอลไทยสามารถไปได้ไกลลบว่าที่เคยเป็น อาจมีวันหนึ่งที่เขาไม่ได้อยู่ข้างสนามของทีมชาติไทยอีกต่อไป แต่สิ่งที่เขาเริ่มไว้จะยังคงดำเนินต่อไปผ่านคนรุ่นใหม่ ผ่านนักเตะที่เขาเคยสอน ผ่านโค้ชที่ได้แรงบันดาลใจจากเขา และผ่านแฟนบอลที่ยังคงศรัทธาในคำว่า ฟุตบอลไทย เพราะในที่สุดความลับที่แอร์ตกออกมาทั้งหมดก็คือ โค้ชอิชิอิไม่เคยจากไปไหนเขายังอยู่กับฟุตบอลไทยเสมอเพียงแต่เปลี่ยนบทบาทจากโค้ชที่คุมอยู่ข้างสนามเป็นแรงบันดาลใจที่อยู่ในใจของทุกคนที่รักเกมลูกหนังนี้อย่างแท้จริง